Five, four, three, two, one, zero.
จังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่เพาะปลูกมะพร้าวน้ำหอมกว่า 17,000 ไร่ ผลิตแล้วก็จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะครับ และด้วยขนาดพื้นที่จำนวนมาก เมื่อเกิดหนอนหัวดำมะพร้าวขึ้นมานะครับ ก็ทำให้มะพร้าวน้ำหอมหลายพื้นที่ยืนต้นตาย ผลผลิตลดน้อยลง ทางจังหวัดสมุทรสาครจึงรณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหันมาเลี้ยงแตนเบียนบราคอนนะครับ เพื่อที่จะกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าว แตนเบียนบราคอนเป็นแมลงที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับผึ้งต่อแตนทั่วๆไป ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ แต่จะเป็นศัตรูของศัตรูพืชอีกที โดยเฉพาะหนอนหัวดำมะพร้าว ซึ่งการสังเกตว่ามีการระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าวในสวนนั้น ให้สังเกตดูจากทางใบมะพร้าวที่มีสีเขียว หนอนหัวดำชอบทำลายใบแก่ที่อยู่ข้างล่าง ต้นมะพร้าวที่ถูกหนอนหัวดำทำลาย ใบล่างจะถูกทำลายจนใบมะพร้าวเริ่มเปลี่ยนสีและแห้งกรอบหรือกลายเป็นสีน้ำตาล
การปล่อยแตนเบียนหนอนบาคอนไปทำลายตัวอ่อนของหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับ วิธีการนี้ถ้าเราสามารถทำได้เต็มพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้การระบาดเนี่ยก็จะลดน้อยลง แล้วก็เป็นการป้องกันกำจัดที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อม และก็ไม่มีผลตกค้างในผลผลิต
สำหรับการเพาะเลี้ยงแตนเบียนบราคอน ให้คัดพ่อแม่พันธุ์แตนเบียนที่สมบูรณ์และแข็งแรง นำพ่อแม่พันธุ์ใส่กล่องเลี้ยง ให้น้ำผึ้ง 50% เป็นอาหาร พักไว้ประมาณ 2 วัน เพื่อให้พ่อแม่พันธุ์แตนเบียนผสมพันธุ์ จากนั้นนำหนอนผีเสื้อที่เลี้ยงไว้ เทลงในกล่องที่เจาะรู และนำแตนเบียนใส่ลงไป เพื่อให้แตนเบียนวางไข่ และปิดทับด้วยฝา วางไว้ 1 วัน จึงนำหนอนผีเสื้อที่มีไข่แตนเบียนติดอยู่ออกใส่ภาชนะ วางไว้ 4-5 วัน หนอนจะเข้าดักแด้ จากนั้น 5-7 วันจะฟักเป็นตัวเต็มวัย โดยหนอน 1 ตัวจะได้แตนเบียนประมาณ 8-10 ตัว
การทำลายของแตนเบียนหนอนบราคอนนะครับในการกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวนั้นนะครับตัวเมียเมื่อได้รับการผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็จะไปต่อยนะครับ ซึ่งมีอวัยวะนะครับที่ก้นของเขานะครับ ไปทำให้ตัวหนอนหัวดำเป็นอัมพาตก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะวางไข่ลงบนตัวหนอนนะครับภายใน2 2-3 วันนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอนนะครับ แล้วก็จะกัดกินลงไปในตัวหนอนหัวดำมะพร้าว
การปล่อยแตนเบียนบราคอนทำลายหนอนหัวดำมะพร้าว จะต้องปล่อยในอัตรา 200 ตัวต่อไร่ ติดต่อกัน 5-7 ครั้งทุกๆ 7 วัน คุณผู้ชมครับ การกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวโดยใช้แตนเบียนบราคอนเป็นวิธีหนึ่งทางธรรมชาติ แต่ถ้าจะให้ได้ผลสูงสุดนั้นนะครับ ต้องผสมผสานกัน ทั้งการตัดทางใบที่โคน แล้วก็การใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดหนอนหัวดำซึ่งได้ผลสูงสุดเลยทีเดียว และก็ยังคงไว้ซึ่งผลผลิตและคุณภาพของมะพร้าวน้ำหอมจังหวัดสมุทรสาครครับ